สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการเลี้ยงอึ่งเผ้านะครับ หรือว่าอึ่งปากขวดครับ ให้เรามีกินทั้งปีนะครับ เอ่อ บ่อนี้นะ ในบ่อซีเมนต์นะครับ บ่อนี้ ความกว้างของบ่อนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็ความยาวจะอยู่ที่สี่เมตรนะครับ แล้วก็ความสูง ความสูงอยู่ที่แปดสิบเซนนะครับ หรือว่าใครที่ว่าจะเลี้ยงนะครับ จะให้บ่อกว้างหรือ ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ทางด้านนู้น จะเป็นที่แห้งนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ จะเป็นบ่อน้ำสำหรับ ลูกอึ่งเผ้านะครับ หรือว่าลูกออสนะครับ อันนี้ลูกออสนะครับ อันนี้ลูกออสอายุประมาณ หนึ่งวันนะครับ หลังจากออกจากไข่นะครับ เป็นลูกออสของอึ่งเผ้านะครับ อายุเขาประมาณหนึ่งวันนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้องให้อาหารนะครับ เราจะไปให้อาหารก็ นับจากวันที่ออกจากไข่เลยนะครับ ประมาณสามวันครับ เราจะให้เป็น ไข่แดงต้มสุกครับ แต่ว่าเราให้แค่นิดหน่อยพอนะครับ เพราะว่ากันน้ำเน่าเสียนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นประมาณสัก สิบวันนะครับ หลังจากออกจากไข่ เราก็จะให้เป็นอาหารปลาดุกนะครับ อาหารปลาดุกแช่น้ำครับ แล้วก็มา บี้ให้เขากินนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ากันน้ำเน่าเสียนะครับ อึ่งเผ้านี่ เราสามารถ เลี้ยงรวมกับพ่อแม่พันธุ์ได้ครับ เพราะว่าอึ่งเผ้านี่เขาจะไม่กินกันเองนะครับ ในคนที่ว่ามีพื้นที่จำกัดนะครับ ทางด้านนู้นครับ เอ่อพ่อแม่พันธุ์ในเวลากลางวันนะครับ เขาจะฝังตัวอยู่ใต้ทรายนะครับ หรือใต้ใบไม้ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นที่ว่า พ่อแม่พันธุ์เขาจะฝังตัวอยู่นะครับ เขาจะออกมาในเวลากลางคืนนะครับ เขาจะฝังตัวอยู่ใต้ทรายนะครับผม เราสามารถเลี้ยงอึ่งเผ้านะครับ หรืออึ่งปากขวดนะครับ เอ่อ เพื่อไว้ทานหรือสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในเวลากลางคืนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูพ่อแม่พันธุ์นะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มแล้วนะครับ เอ่อ อึ่งเริ่มออกมากินแมลงกันแล้วนะครับ แมลงจาก หลอดไฟหลอดนี้ครับ บ่ออึ่งจะต้องมีหลอดไฟประมาณหนึ่งหลอดนะครับผม เพื่อว่าจะล่อแมลงให้อึ่งลงมากินนะครับ นี่ครับ พ่อแม่พันธุ์อึ่งเริ่มออกมากันแล้วนะครับ บางตัวก็ลงไปเล่นในน้ำแล้วนะครับ บางตัวก็หาแมลงกินอยู่นะครับ แมลงที่หล่นมาจากหลอดไฟนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเลี้ยงแบบนี้นะครับ เออเราจะสามารถมีอึ่งไว้กินไว้ขายเพื่อสร้างรายได้ ปีละหลายรุ่นครับผม เพราะว่าอึ่ง อึ่งพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์กับ ลูกออสนะครับ จะสามารถอยู่รวมกันได้นะครับ เพราะว่า ประเภทอึ่งนะครับ คือเขาจะไม่กินกันเองนะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของอึ่งตัวผู้นะครับ ลำตัวจะเล็กกว่าตัวเมียนะครับ แล้วก็ ตัวจะมีออกลายๆนะครับ แล้วก็ ทางด้านคางครับ ทางด้านคางจะมีสีดำนะครับ ให้สังเกตที่คางนะครับ แล้วก็ ที่ท้องจะไม่มีไข่เหมือนตัวเมียนะครับ ลำตัวจะเล็กกว่าครับ จะมีลายเห็นได้ชัดครับ อันนี้คืออึ่งตัวผู้นะครับ อันนี้แม่พันธุ์เป็นตัวเมียนะครับ ลำตัวจะใหญ่กว่าตัวผู้ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็ เราสังเกตง่ายๆครับ คือหนังท้องของตัวเมียเขาจะบางครับ เราจะสามารถมองเห็นไข่ได้นะครับ ครับ วิธีเลี้ยงอึ่งเผ้าหรือว่าอึ่งปากขวดครับ เอ่อ แบบง่ายๆและได้ผลผลิตครับ ก็มีประมาณแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามนะครับ